แก้ไข เมื่อกี้กำลังจะส่งนายกมา
เป็นห่วงประชาชนนะนะช่วยกันแล้วกัน วันนี้ก็มีการประชุมเปลี่ยนเป็น video conference ไงใช่ไหม แล้ววันนี้กิจกรรมอะไรของรัฐบาลเรื่อง ส่งน้ำพระอะไรร่วมกันก็ก็ยกเลิกไป ทุกคนก็กลับไป ส่งน้ำพระที่บ้านแล้วกันนะ แล้วก็มาระวังเรื่องการอวยพรต่างๆด้วยนะ นายกเองก็สวอปไปแล้วนะก็ยังไม่พบอะไรนะ ก็ยังโอเคอยู่
จะมีการเรียกประชุมด่วนในช่วงก่อนสงกรานต์อีกไหมครับ
ประชุมเรื่องอะไรอ่ะ
ของเหมือนวางมาตรการดูแลเรื่องสงกรานต์
มาตรการก็สั่งทุกวันก็มีการประชุมทุกวันอยู่แล้วนะแล้วก็นายกให้ concept ไป และให้ไปพิจารณาร่วมกันของคณะกรรมการอนุกรรมการต่างๆขึ้นมานะจ๊ะแล้วก็นายกก็ตัดสินใจไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีมาตรการออกมานะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบริหารความรู้สึกของคนด้วยประชาชนด้วยนึกถึงเขาบ้างนะ แต่ข้อสำคัญคือทุกคนต้องร่วมมือกันนั่นแหละนะถ้าไม่ร่วมมือกันมันก็จะเกิดแล้วเกิดอีกอยู่แบบนี้นะ ระมัดระวังที่สุดแล้วกันแล้วในคอรอมอก็เน้นย้ำไปแล้วนะ
เน้นย้ำเรื่องการไม่ไปร่วมงานเลี้ยงไปสถานที่
ก็เน้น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 ไปอย่างนั้นนั่นแหละทุกคนก็ต้องมี มีเขาเรียกอะไรล่ะมีความรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้วนี่มีจิตสำนึกร่วมกันอยู่แล้วเนาะ จ้ะอย่าให้อะไรมันแย่ไปกว่าเดิมนะ
ขอบคุณครับครับ
ขวาจะไม่ทัน